สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องดล ภูวดลคือเก่าครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเอาผึ้งครับ พรานเจกครับ โอ้ครับ พรานเจกกำลังตอกทอยครับ กำลังตอกทอยขึ้นครับ พรานเจกไม่เห็นนะครับ ไอ้ทางนี้ครับ เรามาเลาะ มันเคยมาอยู่ครับ ปีที่แล้วอยู่ต้นนี้ครับ นี่ครับ ปีที่แล้วอยู่ต้นนี้ ปีนี้มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ติดกัน เดี๋ยวรอติดตาม นี่ครับ ปีนี้มาอยู่ต้นนี้ครับ ต้นหนามเพื่อนครับ ดูครับ ดู ดูครับ ดู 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 นี่ครับ อยู่ต้นนี้ นี่ครับ อยู่ในอุ้มหนามครับพี่น้อง อยู่นี่ครับ นี่แหละครับ อยู่ใต้นี่ ใต้อุ้มหนามตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับผม นะ พรานเจกตอกขึ้นไปครับ บ่ นั่นแหละครับพี่น้อง ฮังครับ ดำๆ อยู่ใต้อุ้มครับ ใต้อุ้มหนามครับ พรานเจกกำลังขึ้นฮอดนี่แล้วครับ รอติดตามอีกสักครู่ครับ ไปฮอดแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้พรานเจกเริ่มล้นแล้วครับ ฮอดแล้วครับ กำลังตัดหนามเข้าไปครับ ยังเข้าบ่ถึงฮังครับ นะครับ เหลืองๆ ครับ หัวหน้ามันคือจะปิดตาอยู่ครับพี่น้อง ขาวๆ ครับ เห็นบ่ครับ อันนี้กำลังถางหนามเข้าไปครับผม ใช่แล้วครับพี่น้อง พรานเจกขึ้นไปใกล้ถึงแล้วครับ ตอนนี้กำลังหนีบหนามหามันตัด หามันนั่งครับ สักครู่นะครับ แล้วครับพี่น้อง พรานเจกเริ่มทำการแสดงแล้วครับ แนมเห็นมันว่าขวัญคักเลย รอเบิ่งครับ พรานเจกกำลังทำการปาด กำลังตัดหนามออกครับ อีกสักครู่ครับ มันก็คงปาดครับ พรานเจกเริ่มเตรียมถุงแล้วครับพี่น้อง เตรียมสตาร์ทแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นไปฮอด เริ่มปาดแล้วครับ ปาดด่างแล้วครับผม ปาดด่างออกแล้ว บ่ฮู้ว่าน้ำเป็นไงนะพี่น้อง กำลังทำการปาด ระวังหนามเกาะเด้อ ปลาอีหยังก็ย่อยสดๆ ปาดเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งข้างล่างพร้อมกันครับ แล้วครับ เดินลงมาแล้วครับ บ่ได้ไล่เชือกบ่ มาครับ โอเคครับพี่น้อง เสร็จสิ้นภารกิจ นี่ครับ โอ้ อืด เบิ่งหัวน้ำครับพี่น้อง ผมบ่เห็นเทิง ปิดตาสวยๆ ครับ แม่งวะ พากินคักๆๆอู้
ดังๆ
เหลืองอุ้ยเลยครับ ฝนสิตกครับพี่น้อง โอ้ ไปไหวแล้ว เราต้องหนีฝนครับ เสร็จสิ้นภารกิจพอดีครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ผมกับพรานเจ๊กครับนี่ สวัสดีครับ หนีฝนครับ ไปไปไป เร็วๆ เร็วๆ เร็ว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 